อะฮะ นอนสบายเลย หนูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่ค่ะ
ที่แฮงก้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
จังหวัดนครปฐมเหรอ
ค่ะ
อ๋อสวยไหมคะ
อันนี้
ที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ที่นี่แบบสบายมากเลยอ่ะ
อ่าหนูหนูลองพาไปดูบรรยากาศที่นี่เป็นไงคะ ลองดู ลองดูสิคะ โอ้โฮ
นี่ค่ะมีกระต่ายด้วยนะคะ
เหรอคะ
กระต่ายมันอยู่ทางทางไหนก็ไม่รู้
อืม
นะค่ะ
บรรยากาศที่แฮงก้านะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
จะมายืนให้ดูนะ
ครับผม
มันไม่กลัวตกนะ
เหรอ ชมพูฝากช่องหน่อยเร็ว ฝากช่องหน่อย ชมพู
กลัว
ชมพู
ฮะ
ฝากช่องหน่อยเร็ว
ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ แต่ยังไม่จบเท่านั้นแล้วก็กดกดนะ
ค่ะ
ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ
ช่องอะไรคะช่องชมพูชมพิ้งค์เหรอคะ
ค่ะ
ทางไหนคะ ทาง ทางอะไรบ้างคะ ทาง YouTube อะไรคะ
มีงานมียูทูบแล้วก็
เฟซบุ๊ก
มีเป็นของตัวเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูทางโน้นกัน
ค่ะ
นะคะมี
ค่ะ
มีไม่มีกระต่ายให้ดู
ค่ะ อ๋อไม่ถึงนู่น
ที่หัวใจกระต่ายนะคะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวก็ยังไม่จบเท่านั้นนะคะ
<laughs> นี่ไง
นี่ค่ะอยู่ที่นี่นะ
เออ
เดี๋ยวจะให้น้องๆดูนะ
อืม
น้องๆถ้าน้องๆอยากมาที่ที่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่กล้ากลัวตกหรอกมีสายเชือกอยู่
เหรอ
ผมไม่รู้ถ้าคนไหนหนักเกินอ่ะมันจะหล่นลงน้ำได้นะคะ
เหรอแล้ว แล้วถ้าคนไหนเบาล่ะคะ
นี่ค่ะ
<chuckles>
อันนี้เบานิดนึง
เหรอ
อาจจะแรงนิดนึง
ชอบไหมคะ?
ค่ะ